อืมครับ <laughs>
อ่ะกินกินกิน แซ่บบ่
แซ่บ
มื้อหน้า
เฮ้ยเบิดเนาะ
มื้อหน้าได้เอ็นกินเลย
อืมไปบ่แซ่บมันจ้า เอาให้แซ่บ
คิวของเพชรนะ
หืม
เพชรนี่คิว
คือว่า
อืม
เขาก็บ่ฮู้ชื่อแหล้วแต่เราก็ว่าคิว แซ่บเนาะ เวลาที่ แซ่บฮะ ตัวเองน่ะบอกแซ่บ
หืม
ตัวเองน่ะบอกเค็ม
พอดีเหรอ
มันแย่งกันเค็ม
ตื่มข้าวบ่
อืมบ่ลดน้ำหนัก เจ้าค่อยอ้วนอย่างเงี้ย เด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
ท้องแห้งดิ
อืมว่าแล้ว
งง
อืม พอแล้ว อืมมาต้องคอยขึ้นตึง
ไม่ได้ให้แกงหัว
อืม อืมนั่น ห้า
น้อยแสง
ห้า
ห้าแสน
ห้าช่วงคุมอ่ะสี่ห้าเดือนปัญหาบ่แม่อีพอว่ามือหาแต่เดือนน่ะเนาะ
อืม หนึ่งสองนั่น
เดือนละซ้อมเนี่ยคุมห้องแค่ห้องหวานเนาะ
อืม
แม่พุ่นไปเกาหลีนี่ก็ได้สามเดือนเนาะ
อืม
ปัดกวนนานั่นอีกอ่ะ คุมห้าเดือนหมดเนาะ เก้าหนึ่งเนาะ
บ่ฮอดเป๋าเอ้ยบ่ฮอดห้าสิบโลได้เขา
อืม เขาจะว่าดูเปลืองเฮงได้จังวะ แล้วเรากินอยู่บ้านน้องเขาคือแบบเปลืองนะคือว่ากินหลายอย่างเงี้ยสินะ
หลายคนเด้อ
เรามากินอยู่ที่น่ะเป้าหนึ่งแล้วว่าคุ้มสามสี่เดือนมั้ง
นี่สองคน
อืม สองคนเจ้าก็กินน้ำนะครับเลี้ยง
อืม
กินได้ไหม หวานดีหมอง
เอาเลย เอาเลย <laughs> จับไปทั่วเลย อืม
ๆเพราะ แซ่บบ่
อืมหวาน
หวานดีเนาะบ่ถึกตัวแล้ว
เป็นคิวๆอ่ะ
อืม
กิน
อ๋อก็คือยาง หมองเจ้ากิน
มะม่วงอย่าง
ว่าบ่ฮู้มันหมอง หวานค่ะ
เข้าไปในหันละคือว่าหลายหลายแต่ยุ่งหันออกมันตอกสิ่ง